นี่ก็เจอผู้ ผู้ใจบุญนะคะ ผู้มีเมตตากับน้องหมาจรนะคะ วันนี้ พี่เขาเอาอาหารมาให้น้อง โซนนี้จะมีเยอะมากนะคะ มีหลายตัวนะคะ วันนี้ออกมาเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเอาอาหารมาให้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เป็นเป็นกากกากหมูหรือว่าเป็นที่เขาทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหลือเขาก็เอามาให้น้องแบบนี้ ให้เป็นจุดเป็นจุดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเยอะมากอุ้ยเจ้ายอด <laughs> ยอดกับย้อยลูก วันนี้ยอดกับย้อยได้กินเยอะเลยลูก แม่ไปให้โซนนู้นมาวันนี้ คนเก่งลูกไป ไปกินข้าวนะลูกนะหอมหอมไหมลูกหอมไหม ยอดไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่น่ารักเลย พี่เขาน่ารักมากนะคะ เขาพา แฟนกับลูกเขามาด้วยนี่ค่ะ นี่คือผู้ใจบุญนะคะผู้ใจบุญที่มีเมตตากับน้องๆหมาจร เขาก็จะเอาอาหารมาให้แบบนี้นะคะ เขาก็สละเวลาของเขาเอามาให้น้อง น้องๆเยอะมากโซนนี้ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ พี่ขายอะไรคะ
ขายไก่ทอด
อ๋อไก่ทอดอ๋อเขาว่าหอม <laughs> หอมน้องหอมกันใหญ่เลย ครับลูก อร่อยเลยใช่ไหมวันนี้ มีวันนี้อร่อยเลยลูกได้กินไก่ทอดนะลูกนะชอบกันใหญ่เลยอันนี้กินยังลูก ทำไมล่ะลูกมากินเลย โอ้ยแย่งกันกินลูก ต้องรักกันนะลูกนะรักกันไว้ ไม่กัดกันนะลูก นี่ค่ะเขาก็จะมีเนื้อไก่น่องไก่กระดูกไก่แบบนี้นะคะ มาให้น้องๆ พอให้เขาได้ประทังชีวิตไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาขายไก่ทอดนะคะเขาก็เอาที่เหลือนะคะมาแบ่งให้น้องแบบนี้ค่ะ ค่ะ